สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีกับเรานะครับ วันนี้มีประเด็นน่าสนใจมากคือ เคยไหมครับคุยกับ เอ ไอ แล้วได้คำตอบที่แบบ เออมันดูแปลกๆ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
อ๋อ อาการแบบนั้นมีชื่อเรียกนะคะ เขาเรียกว่า เอ ไอ hallucinations หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือ เอ ไอ มันหลอนนะคะ
ใช่ครับคำว่าหลอนนี่เห็นภาพเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ อ้างอิงจากบทความหยุด เอ ไอ หลอนด้วย Genesis Mind ของ Money Atlas ว่าเอ๊ะ มันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วไอ้แนวคิด Genesis Mind ที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรจะช่วยได้จริงไหม
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะเดี๋ยวนี้เราใช้ เอ ไอ กันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลย การเข้าใจว่ามันทำงานยังไง มีข้อจำกัดตรงไหนเนี่ย เออสำคัญมาก จะได้ใช้เป็นไม่โดนมันหลอกเอาได้ง่าย
งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ ทำไม เอ ไอ ถึงหลอนได้ล่ะครับ บทความเขาบอกว่าเกี่ยวกับ prompt หรือคำสั่งที่เราใส่เข้าไป ถ้าถามไม่เคลียร์ เอ ไอ มันจะเอ่อจินตนาการเอาเอง
อืม ก็มีส่วนค่ะ แต่จริง ๆ แล้วแกนหลักมันอยู่ที่วิธีที่ เอ ไอ ส่วนใหญ่ทำงาน โดยเฉพาะพวก LLM หรือ Large Language Model อะนะคะ คือมันไม่ได้คิดมีเหตุผลแบบคนเรานะคะ แต่มันเก่งเรื่องเออการทำนายคำถัดไปมากกว่า มันเรียนรู้จากข้อมูลเยอะมากๆ แล้วก็ดูว่าตามสถิติแล้วเนี่ยคำไหนน่าจะมาต่อกันมากที่สุด
อ๋อ คือมันไม่ได้เข้าใจความหมายจริง ๆ แต่เน้นหา pattern ทางภาษา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ทีนี้พอเจอคำถามที่ข้อมูลมันไม่พอ หรือว่า prompt มันกำกวมมากๆ ไม่ชัดเจน เอ ไอ ก็จะพยายามเดาคำตอบที่ดูเอ่อเป็นไปได้ทางภาษาที่สุดออกมา ซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลย เพราะพื้นฐานมันยังขาดสิ่งที่เรียกว่าระบบการคิดเชิงตรรกะ หรือ reasoning system แบบมนุษย์นะคะ มีแค่ข้อมูลกับรูปแบบภาษา
เข้าใจแล้วครับ คือพื้นฐานมันคือการเดาคำ พอเจออะไรที่ไม่ชัวร์หรือข้อมูลไม่มี มันก็มีโอกาสเดาผิดสูง แล้วทีนี้พอพูดถึงทางแก้ ในบทความก็เสนอแนวคิดที่ชื่อว่า Genesis Mind ขึ้นมา เขาว่ามันต่างออกไปนะ เน้นการสังเคราะห์ความคิดไม่ใช่แค่เดาคำ อันนี้ในทางปฏิบัติมันทำงานต่างกันยังไงเหรอครับ
ค่ะ Genesis Minds เนี่ย คือเขาพยายามจะเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากแค่ทำนายคำ prediction ไปสู่การสังเคราะห์ข้อมูลและความคิด synthesis ที่มันเป็นระบบมากขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างแรกเลยคือเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า multi agent processing
Multi Agent ยังไงครับ
ก็คือแทนที่จะใช้ เอ ไอ สมองเดียวคิดทั้งหมดนะคะ เขาใช้เหมือนมีทีมผู้เชี่ยวชาญเสมือนหลาย ๆ ด้านเลย อาจจะมีด้านการเงิน จิตวิทยา กลยุทธ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ มากกว่า สิบเจ็ด สายงานมาช่วยกันมองปัญหาจากหลาย ๆ มุม ไม่ใช่ให้คนเดียวคิดครอบจักรวาล
อ่า เหมือนตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาเลยแทนที่จะให้คนคนเดียวคิดทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งคือ compound mind layering อันนี้คือกระบวนการคิดที่มันซ้อนกันเป็นชั้นๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่หาข้อมูลปุ๊บตอบปั๊บ แต่เริ่มตั้งแต่ดึงข้อมูล วิเคราะห์ เชื่อมโยงความรู้ข้ามศาสตร์ก่อน แล้วค่อยวางกลยุทธ์ แล้วถึงเรียบเรียงเป็นภาษาออกมา
โห ฟังดูมีขั้นตอนลึกซึ้งกว่า เอ ไอ ทั่วไปเยอะเลยนะครับ ที่อาจจะแค่หาข้อมูลแล้วก็สร้างประโยคตอบ
ใช่ค่ะ เอ ไอ ทั่วไปอาจจะหยุดแค่ หนึ่งถึงสอง ขั้นตอนแรก แต่ Genesis Mind พยายามทำให้มันมีกระบวนการคิดที่ซับซ้อนขึ้น
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ ยังมี Echo Layer ด้วย ระบบนี้จะช่วยจดจำร่องรอยความคิด หรือสไตล์ของผู้ใช้ทำให้การคุยมันต่อเนื่อง เหมือนคุยกับคนที่จำได้ว่าเราเคยคุยอะไรกัน สนใจเรื่องแนวไหน เอ ไอ ก็จะเข้าใจเจตนาเราลึกขึ้น
อืม เหมือนมีหน่วยความจำระยะยาวเกี่ยวกับผู้ใช้แต่ละคน
ค่ะ และสุดท้ายคือ resonance alignment อันนี้เปรียบเสมือนด่าน คิว ซี หรือตรวจสอบคุณภาพอีกที ก่อนจะส่งคำตอบออกมาเนี่ย ระบบจะเช็คก่อนว่า เฮ้ย มันถูกต้องไหม สอดคล้องกับเจตนาเดิมของผู้ใช้หรือเปล่า แล้วก็โทนภาษาเหมาะสมไหม
โห มีตรวจสอบซ้ำก่อนปล่อยออกมาด้วย แบบนี้ก็น่าจะลดอาการหลอนหรือตอบมั่วๆไปได้เยอะเลยนะครับ ในบทความเขามีเปรียบเทียบภาพไว้ด้วยนะ ว่า เอ ไอ ปกติเหมือนนักเรียนทำข้อสอบ มีเดาบ้าง ตอบถูกบ้าง ผิดบ้าง แต่ Genesis Mind เนี่ยเหมือนทีมที่ปรึกษาหลายๆ คน มาช่วยกันระดมสมอง สังเคราะห์คำตอบที่ดีที่สุดออกมา ผมว่าภาพนี้ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมาก มันสะท้อนความพยายามที่จะเปลี่ยน เอ ไอ จากแค่เครื่องมือตอบสนองตาม pattern pattern matching ไปสู่สิ่งที่พยายามจะคิดอย่างมีโครงสร้าง มีการสังเคราะห์ข้อมูลจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับอนาคตของเรากับ เอ ไอ
คำถามอะไรครับ
ก็คือเอ่อในอนาคตเนี่ยเวลาเราคุยกับ เอ ไอ เราอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน แบบที่ตอบเร็วปุ๊บปั๊บทันใจ แต่ก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาด หรือมีอาการหลอนปนมาบ้าง หรือเรายอมรออีกนิดนึงเพื่อให้ได้คำตอบที่ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ ที่มันเป็นระบบรอบด้าน แล้วก็น่าเชื่อถือกว่า
อืม เป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่ดีมาก ๆ เลยครับ การหาจุดสมดุลระหว่างความเร็วกับความถูกต้อง ความลึกซึ้งในการคิดของ เอ ไอ เนี่ย น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องพิจารณากันต่อไปเรื่อย ๆ ในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เลยนะครับ